ช่องเจแปนเหลาแปนเหลา
Japan ลาว
เจแปนเรา สวัสดีค่ะทุกคนปิวนะคะ จากช่องเจแปนเหลาปิวสตอรี่นะคะ นานแล้วที่ไม่ได้ถ่ายคลิปไปเที่ยวกันเลยนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะเด็กๆ
ไปเก็บปิ้ง
เอาน้องริกะ
ไปไหนแก
น้องริกะเข้าชานแล้ว วันนี้เราจะไป camping กันที่บีโฮกุนะคะฮิลไซด์พาร์ค
อ๋อตัวแก
ครั้งที่ 3 นะคะที่เรามาที่นี่แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่เรามากางเต็นท์นะคะ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นคือ เป็นการกางนอน2 คืนค่ะทุกคน ที่นอนแน่นๆมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันยังอากาศหนาวอยู่เนาะ แล้วก็วันนี้แบบ ครึ้มมากเลย เราเจอกันที่ บีโฮกุนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาถึงบีโฮกุแล้วนะคะ auto camping นะคะ รอป๊าป๊าไป เช็คอินนะคะ ฝนตกพอดีเลย รอกันอยู่ในรถนี่นะคะ นานเหมือนกันเนาะป๊าป๊าไปเช็คอินเนี่ยยังไม่มาเลย เราแวะซื้อโอนิกิริที่เซเว่นนะคะ ให้เด็กๆมากินกันบนรถนะคะ จะได้ไม่เสียเวลามาก ตื่นมาก็กินกันเลย ก็กินเสร็จเราแบบป๊าเสร็จมาปุ๊บเราก็จะไปกางเต็นท์กันก่อน
อ้าวจะเตือนเนี่ย
กางเต็นท์เสร็จก็ อาจจะเข้าไปในเมือง โชบาระ แล้วก็ หาซื้อมื้อเย็นกันนะคะ วันนี้พาปากกามาด้วย นี่ วันนี้พาปากกามาด้วย ปากกาตื่นเต้น คงบอกว่า โอ้โหมาไกลมาก ไกลมากจริงๆ น้องนิกา
ตลกดีกา
<laughs> นิกากินขนมอยู่
กินขนมอะไรไม่ต้องทำหน้าตาแบบ
อิโตะกินโอนิกิริ อากิกินโอนิกิริเสร็จแล้ว ทุกคนนั่งรอป๊าป๊าอยู่ในรถ อากาศดีมากคนน้อย ฝนตกปรอยๆ
พี่โตได้กินอะไรกิน
แต่เห็นว่าจะตก ถึงแค่ตอน6 โมงเย็นนะคะ กลางคืนก็หยุดตกแล้ว
ไม่ใช่เอานิกกี้ที่คอมพิวเตอร์หล่น
อ้าว
ไม่มันหล่นบ
โอเค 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 โอเค
นถุง
โอเค โอเค
บนถุง
โอเค โอเค
บนถุงที่นั่ง
แล้วทุกคน ทั้งลานมีกันแต่กันเองนะคะ จอดก่อน ลงมาลงมาลงมา
ไอโซ
ดึงดึง ดึงเออ เอ้ยสู้สู้
มาม่า ป๊าป๊า
เดี๋ยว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 อันนี้
ป๊าป๊า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพึ่งอย่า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 พึ่งเดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบก โอเค
อาจีเด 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 อาจีเด
เดี๋ยวแม่ต้องเอาไม้นี้ออก
อาจีอาจี อาจีอาจี
ลงมาใครอยากลงมา ไอ้ป้าจ้า ไอ้ป้าจ้าไปนั่งแม่อยู่ก่อนเพื่อนเลย ทางไหนฟรอนต์ ป้าป้าฟรอนต์หรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ต่อ ต่อ ใครเป็นฆาตกรมั่งยกมือขึ้น ที่เล่นหมดที่นั่นนะที่เราไปเล่นกับคนนี้ใช่ไหมที่เรา แล้วทีนี้เราก็เลยฆ่าฆาตกร ใครเป็นฆาตกรมั่งยกมือขึ้น ฆาตกรยกมือขึ้น อาทิกำลังทำอะไรอยู่รู้ไหม
ไม่เป็นไรไม่ต่ออยู่ในก็ได้
เสีย อีกก็คือได้ มันเสียเข้าเมือง มันจะก็ต้องมาดูแค่สุดชอบแน่
อันนะ น้องเปียกฝนหรือเปล่าน้อง
Exactly.
ตอนนี้เรา กางเต็นท์กันเสร็จแล้ว ฝนตกค่ะ ดีว่าซื้อฟลายชีทมาแล้ว ได้ใช้ประเดิมเลย ของมีแต่จำเป็นนะคะ ไม่ได้ว่าของมันต้องมีนะ เอาแบบ จำเป็น มีปากกามาด้วย
แม่หนูให้ไม่ตกไปเจอน้อง
ผ้าห่ม ฝั่งนี้ ที่นอน
เราไม่อร่อย
พร้อม เอาผ้านวมผืนใหญ่มาเลย
หนูไม่ต้องเจอดาว ไม่ขอเจอเราไปเป็นเรียบร้อย
เรา
วิดีโอในถ้าเป็น
เช่าแบบ มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ 2 คืน 10,000 เยน 10,500 เยนก็
แม่มาหนู เจอดาว
3,150 บาท เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะไปซื้อ อะไรมากินกันนะคะ มื้อเย็นวันนี้กะว่าจะไม่ทำกับข้าว สงสัยจะได้ เต็นท์เดียวนะคะ วันนี้ เต็นท์เดียวทั้งลาน เด็กเล็ก3คนแล้วก็พ่อแม่นะคะ ฝนตกยังไม่หยุดเลยแต่ดูพยากรณ์อากาศบอกว่าประมาณ6โมงเย็นนะคะ จะหยุด ดีเหมือนกันที่ไม่มีคนนะคะ แต่จริงๆอยากให้มีสัก2-3เต็นท์นะ แต่มันไม่มีไงก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่จะมาให้ดู ไซส์ออโต้นะคะ มีอ่างล้างจานให้ส่วนตัว มีไฟฟ้าค่ะ เราต้องเอาปลั๊กพ่วงมาเองนะ แล้วก็เขาก็จะตีเส้นให้ ว่า พื้นที่เราเนี่ย ประมาณนี้ พอดีซื้อ flysheet มาใหม่ พอดีเลยได้ทดลองใช้ฝนตกพอดีค่ะ นี่ รถแดงของเรา อยู่กันในเต็นท์นะคะ เพราะฝนตก พากันเอาฮีตเตอร์มาด้วยนะคะ โต๊ะก็มีโคมไฟ เสบียง ขนมนมเนย
มันจัดนะ
อิ่มหนำสำราญ
มันจัดนะ
ครับ
หนูไม่ใช่กินกล้วยแล้วหนูกิน
โอเค เดี๋ยว 4:30เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรมากินกันแล้วนะ เด็กน้อยก็จะพูดว่าอย่าไปยุ่งกับปอกก้านะป๊าป๊าเดี๋ยวปอกก้างับ
นี่
มาดู ที่นอนเรา ที่นอนเราเนี่ย จะเป็นแบบเปิดให้ลมเข้าอัตโนมัตินะคะ เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เวลาเราเก็บเราก็ม้วนไล่ลมออก
นี่
หมอน ผ้านวม อันนี้ก็คือขนใส่รถมากันเลยนะ เป่าเสื้อผ้าสำหรับ3วัน2คืน 2ใบใหญ่เลย ส่วนเสื่อก็เป็นเสื่อแบบนุ่มๆนะคะ แบบสำหรับหน้าหนาว แต่ถ้าเป็น summer ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราจะใช้เสื่อปกติคือเสื่อลื่นๆ เสื่อมันๆ แต่พอมันหนาวแบบนี้เราก็ใช้เสื่อแบบ นุ่มๆกันน้ำ มาดูบริเวณโดยรอบกันนะ มาดูห้องน้ำ location คือ เป็น site ที่ล้อมส่วนกลางนะคะ มาดูห้องน้ำกันนะ ปึ้ง ห้องน้ำห้องส้วม จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ห้องแต่งตัว ล้างหน้าแปรงฟัน ก็แยกนะคะ นี่ ห้องแต่งตัวล้างหน้าแปรงฟัน เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับคนพิการ มี slope ให้อย่างดี ฝนตกเปียก ไปดูส่วนกลางนะคะ ตรงนี้ โซน ล้าง โซนครัว ล้างทำกับข้าว ให้วาง เสียบปลั๊ก ให้วางเสียบปลั๊กตรงนี้ นี่ ใช้เตาไฟฟ้าได้มั้งนะ เนี่ยก็จะเป็นไซส์ล้อมรอบ แต่ละล็อกจะเป็นที่จอด สำเร็จจอดใครจอดมันนะ แล้วก็มีปลั๊กไฟ มีเต้าเสียบให้เราเอาปลั๊กพ่วงมาพ่วงเอา แล้วก็ล้างจาน พวกนี้มันจะแพงไง คืนละ 1,500 บาทไทย
ตอนนี้มันเท่ไหม
ตอนนี้ก็อยู่ในเต็นท์แล้ว
ตอนนี้มันเท่ไหม
หนาวมาก ฝนตก เรามาถึงกันตอน
ตอนนั้น ถ้าจะไว้ว่าทำไมตอนนี้มันเท่เพราะว่าอะไรรู้ไหม
บ่ายสอง เรากางทั้งที่ฝนตกปล่อยๆ แต่ก็โชคดีว่าเรากางเสร็จกันก่อนที่ฝนจะตกหนักนะคะ
โอ
พอกางเสร็จ้แค่นั้นแหละฝนตกหนักเลย <laughs> ตอนนี้ก็
โอ้ยจะไปตามผ่านอีกแล้วใช่ไหม
หนาวมากข้างนอกนั่งกันไม่ได้ หนาวมากเกินไป ก็มากองกันอยู่ข้างใน
ไปทำอะไรตอนนั้น
เต็นท์นะคะ มีฮีตเตอร์ด้วย
ไม่น่าจะเป็นตอนนี้เสร็จเหรอ
พกมาจากบ้าน
อุ้ยมีรถ จอดอยู่
เอาโคมไฟมากับฮีตเตอร์มาด้วยค่ะ ก็จะอุ่นๆหน่อย
ไปไหนกัน
เดี๋ยวจะพาเด็กๆนอนแล้ว
เอาแต่
แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า
บีเอกติโต้เหรอ
เดี๋ยวจะโอยาสุมิแล้ว โอยาสุมิแล้วเด็กๆ
โอยาโตมิ
อ่างเลยนะ
โอยาโตม
โอิยาสุมิบายบายมาตาชิตา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ปิกาจังโอยาสุมิแล้ว
นี่
โอยาสุม
เหลือติโต้แล้วเหรอ
ิ
ติโต้ติดเกาะหมดแล้วติโต้วิ่งเร็วใช่ไหม
แต่
ติ
เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ
โต้เป็นตัวโบดใช่ไหม
บ๊ายบาย